สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
ชื่อแวนค่ะ
น้องแวนน้องแวนก็เหมือนกับรถตู้นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตู้แวนอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ค่ะ <chuckles>
เป็นร้านเปิดมากี่ปีแล้วร้านเนี้ยหาง่าย
อันนี้เหรอคะ มาอยู่ สามสิบเอ็ด ปีกว่าแล้วค่ะ
generation ที่เท่าไหร่
เจเนอเรชันที่ สาม แล้วค่ะ
generation ที่สามนอก
ต่อจากป๊ากับแม่ ใช่
เฮ้ย ป๋ากับแม่ก็ generation ที่สองสิ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้จะมีเจ้าเก่าอยู่อะค่ะ เขาไม่ทำแล้ว แล้วพอดีป๊ารู้จักกับแม่เขา ก
อ่าฮะ
็เลยให้มาขายที่นี่ต่อเลย
อ๋อ
ใช่
แล้วอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยป่ะ
อือ มา ใช่ค่ะ อยู่ตั้งแต่ปี สามสี่ อะค่ะ มาอยู่ที่นี่ ค่ะ
ก็หลักๆก็จะมีคือ บะหมี่
จะมีบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงค่ะ
อืมมีสองอย่างขายแค่นี้เอง
ค่ะมีมีแค่นี้เองค่ะ
เป็นปูอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นปูม้าค่ะจะสั่งประจำ
ปูม้า
เขาจะเอาขึ้นมาจากสุราษฎร์อะค่ะ
อ๋อมัน
ค่ะ รับเขาประจำหลายปีแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ชามหนึ่งชามเท่าไหร่
ชามถ้าใส่ปูหมูแดงก็จะ แปดสิบห้า บาทค่ะ
แปดสิบห้าบาทปูนแพงนะคุณผู้ชมนะก็แพงนิดนึงแปดสิบห้าบาท
ค่ะ ปูแพง เพราะว่าโลหนึ่งก็เป็นพัน
หมูแดงเดียวชามเท่าไหร่
หมูแดงล้วน ห้าสิบห้า ค่ะ
ห้าสิบห้าบาทเพิ่มมาห้าบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พื้นพื้นมันห้าสิบบาทเพราะเนื่องจากราคาของมันแพงขึ้น
ค่ะ ใช่ตอนนั้น
ก็เลยขอเพิ่มห้าบาทประมาณนั้นไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่ม
อ๋อ
ถ้าปูล้วนก็จะเป็น ร้อยแปดสิบ ค่ะ
ปูล้วนร้อยแปดสิบ
ค่ะ เพราะว่าใส่ทีเกือบขีดเลยอะค่ะ
นี่ปูแบบ ยังไงคงความอร่อยไว้ยังไงดีวะ
อ๋อ เราก็เอาใหม่ ๆ สด ๆ อะค่ะ ทุกวันเลยใช่ค่ะอย่างน้ำมันหมูเราก็จะเจียวแบบวันเว้นวัน
อืม อื ม
อย่างเงี้ยค่ะ ที่มีกากหมู
อืม
ใช่ จะเจียวเอง
signature ของที่นี่คืออะไร
เอง นี่เหรอคะ จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงใส่ทุกอย่าง
คือใส่ครบเครื่องใช่ค่ะ ใส่ทุกอย่างเลย
ราคาแปดสิบกว่าบาทเนี่ยนะ
แปดสิบห้า บาทใช่ค่ะ
แปดสิบห้าบาทคือเป็น signature ของร้าน
ได้กิน ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะเอาหมี่เกี๊ยวปูหมูแดง
เอ
ใช
อ่คือได้ได้กินรสชาติของปู
ใช่ค่ะ
มีเกี๊ยวได้ไหม
เกี๊ยวมีค่ะ เกี๊ยวก็จะเป็นไส้หมู ส หมูสับอย่างเดียว
เออ
หมูบดอะค่ะ
เหรออ๋อ
ใช่ บะหมี่ก็จะเป็นบะหมี่ไข่อะค่ะ
ไส้บะหมี่ทำยังไง
บะหมี่เหรอคะ บะหมี่เราก็ญาติ ๆ ทำค่ะ ไม่ได้ทำเอง แต่เป็นบะหมี่ใช่
คือสั่งเข้ามาเป็นบะหมี่พิเศษคือไม่ได้ซื้อแบบตามตลาดแบบเป็นถุงๆนี้มาใช่ไหม
ค่ะอ๋อใช่ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ สนใจดูรายการเราแล้วจะมาทานจะมาชิมนะครับบะหมี่ปูหมูแดงร้านน้องแวนตรงนี้นะครับมาได้นะคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคือที่จอดรถเนี่ยไม่มี
จะจอดได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ถึงบ่าย สาม ถ้าพี่มาจาก เอ่อ หน้าปากซอยสาทร สิบเอ็ด นะคะ พี่ก็ตรงเข้ามา จะเลยโรงเรียนอัสสัมชัญมาประมาณ ร้อย เมตรอะค่ะ แล้วอยู่ทางซ้ายมือ ที่บ้านก็จะมีผ้าใบสีเขียวอะค่ะ จะอยู่ระหว่างซอยสาทร สิบเอ็ด แยก สิบเอ็ด กับ สิบสาม อะค่ะ อยู่ติดถนนเลย
เดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวขออนุญาตน้องแวน
ไม่ ค่ะ
ชิมสักชามหนึ่ง
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องแวมจัดมาให้อย่างโอ้โหอลังการงานสร้างครับชามนี้แปดสิบห้าบาทนะคุณผู้ชมมีทั้งปูมีทั้งหมูแดงมีทั้งเกี๊ยว ครบเครื่องนะครับข้างในมีบะหมี่ด้วยถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมน่าทานมากเลยแล้วก็ราดซอสแดงซึ่งปูวัตถุดิบก็มาจากสุราษฎร์ธานีครับเดี๋ยวลองทานดูว่าเป็นอย่างไรครับที่สำคัญคือเครื่องเคียงของร้านนี้ง่ายๆเลยมีให้แน่นอนก็คือกากหมูนะครับแล้วก็น้ำซุปนะครับไว้ซดเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมชิมกันก่อนนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนกับหกสิบปีร้านนี้ไม่ใช่ธรรมดา ผมไม่ปรุงเลยนะครับคุณผู้ชม เอาแบบ บะหมี่ครับ บะหมี่หอมเลยคุณผู้ชม คุ้มมากครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบรายการนะครับชมรายการแล้วชื่นชอบรายการนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับหาของอร่อยๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับกดถูกใจ Subscribe หรือแชร์กันสักนิดนึงนะครับให้กับทีมงานของเราได้สรรหาสิ่งดีมาให้กับคุณผู้ชมในการทำเทปต่อๆไปนะครับและต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีพามากินของอร่อยบนถนน สาทรสิบเอ็ดในซอยเซนต์หลุยส์แห่งนี้นะครับกับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์อีซูดีแม็กพลันภาพไร้ขีดจำกัดครับ